สวัสดีครับ เกม RV ซะด้วย วันนี้มาสอนเล่น iggy นะครับ iggy เป็น mage ตัวที่แรงนะครับ แรงสามารถคิวได้ตั้งแต่เวล2เลยคือโคตรโหดโคตรอันตราย <coughs> ตอนนี้ก็รอก่อนนะครับ นี่ iggy
Come and get scorched.
ลูกรักโอ้ยน่าจัดมาก เสียดายโคตรๆเลย โอ้โห เอฟเฟกต์โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โอ้โห ทุย อ๋อ
ของคุณเป็นฝ่ายแบน
เป็นฝ่ายแบนเป็นฝ่ายแบน เอ้ย เป็นฝ่ายแบน ฉันต้องการเล่นนะ ไม่ใช่ต้องการแบน ตอนนี้ก็แบนตัวละครก่อน iggy แพ้ทางพวกตัว ล้างสถานะ ข้อ skill 2จะไม่มีผลเลย <coughs> แบนละ กิลเดอร์นี่ติด กิลเดอร์กับทาแล้วคุณตีนมากนะ แบบ ต้องแบนอะ แต่ถ้าฝั่งเราได้เล่นคือแบบหวานเจี๊ยบนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
อุ้ย เลือกกูเวลาอะไร เลือกกูเวลาอะไร เบอร์
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
กูเลย
Come and get scorched.
นี่ ถ้า skin นี้มานะ บอกเลยนะจัด
The cat sees you as prey.
แน่นอน เฮ้ย ร้านค้าไม่เนจร เฮ้ย มาแล้วเหรอ มาแล้วก็เติมดิครับเด๋ยวรีวิวเลย
ทีมตรงข้ามเป็นีฝ่ายเลือก
iggy สวยมาก ก็น่าซื้อเลย เอฟเฟกต์ อ๋อ ผิด
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
iggy เม็ดจังหวัดนะครับ แคปเลย มาละ iggy ผมแนะนำนะว่าให้ไป ก็ต้องไปเคลียร์เลนก่อนแหละ เคลียร์เลนเสร็จแล้วก็ค่อยไปช่วยเพื่อน <coughs> กี่เฟรมวะเนี่ย เชื่อในคลิปกี่เฟรมวะเนี่ย
It's an honor to be
ดูได้เนาะ
by my magic.
เฮ้ ย ผมเล่นในมือถือโอ้
I am Black Magic's heir.
มือถือก็ปรับเหลือ60 ตัน60ไปดิ จริงด้วยตัน60 โอ้โห พอดีปรับ90 เฟรมมาครับ อ้าว อุ้ย เพื่อนใส่สุดว่ะ
Look at me, the Black Magic Genius.
โอเค นี่แหละ ถ้าใช้ skill 2โดนคือแบบหวานเจี๊ยบ
Feel the burning flame.
โอ้ย บักบัก เฮ้ย เพื่อนสวย โอ้ย สวยสวยสวย
Skills of a genius.
เมื่อกี้เราไม่ได้ปูด้วย ต้องเก็บปูนะ ตีคลิปเสร็จแล้วก็ไปเก็บปูวาย ไม่ก็เก็บคนนี่แหละ อุ้ย เพื่อนมา โอ้ ตกใจหมด
The Black Magic Genius.
เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วย ดึงดึงสวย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  ไม่เป็นไรไปช่วยกันรอกัน เมย์ต้องเติมครับ ต้องเติม2เลนเลยนะ
My flames have to say.
<coughs> ไม่ เติมเดี๋ยวนันดา เมย์ไปไหนวะ โอ้โห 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 แรงนะเนี่ย ว้ายกรอบมา กลับเลนก่อนกลับเลนก่อนโอเค ฉลามมายึดแม่เอ้ย
My flame.
ไม่เริ่มแรกมันก็เป็นงี้แหละเริ่มแรกมันก็เป็นงี้โอ้โหเจ็บซอกหมดโอ้ย จนเกือบสุดเลยเนี่ย ชิบหายแล้วอันติยังไม่มี อุ้ยเชี่ยเกือบปิดยีน่าได้
กำลังไปช่วย
เอา dark เอา dark เพื่อนแม่งก็ดีเลย โอเคสวยๆเติม
Power. Surging power.
โอ้กูยังไม่ได้ ulti เลยโอ้โห
ฟ้าให้ที
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอางี้เลยเอางี้เลย ulti ไปแล้ว ulti ใช้ได้ใช้
ป้อมเลนมังกรของเรา
ไม่แจกละกูจะไม่แจกแล้วกูจะหลบหลังป้อม เป็นเมดนะ ทุกคนคาดหวังไว้เยอะ พอๆกับป่า หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอุ้ยเติมล่างเติมล่าง
พุ่มไม้ด้วย
อุ้ยล่างสวยงั้นเราปู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาปู อุ้ยอุ้ยน่าจะเติมก่อนวะ โอ้โหเสียดายจัดยึดแม่ขอโทษครับเพื่อน ถ้าเข้าไปตอนนี้คือเราก็เข้าไปตายอ่ะ
Small like look at me.
นี่โดนสวย อยู่ใกล้ป้อมไหมนะ
The black magic genius.
โคเอไม่ตาย มันสุดระยะละ เล่นอีกีนจะรู้แล้วครับมันสุดระยะ
ป้อมเลนกลาง
โอ้สุดระยะแม่งก็ไม่โดนเลยนะนี่วิ่งตามใครไม่ทัน
Burned by my
ประมาณว่าความเร็วมันเท่ากันโอ้โห เชี่ย
An enemy has been defeated.
ฝั่งนั้นก็มียีน่านะที่แจก <coughs> นี่แหละมันก็ต้องเคลียร์คลิปเอาตังค์นี่แหละเพื่อนก็ให้เอาหน่อย มาตี object กูตีละกูจะไปเอาป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ยกูมาเพื่อนก็ตาย อุ้ยเฮีย
ป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ย มาไม่เป็นไร
กำลังถูก
ต้องเติมบนบ่อยว่ะมันจบบนนะเนี่ย สวยเพื่อนโอ้โหสวยเพื่อนโอ้ติงกูบักแง่บักหมดเลยบักหมด บักหมดถ้าสดชื่น อุ้ยแม่งบักว่ะจิ๊บแม่เอ้า แพ้ตานี้แพ้ อุ้ยรอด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  ไม่รอดว่ะ กันป้อมไว้ก่อนเพื่อน อุ้ยเอาไม่ดึงดึงดึงสวยๆดึงดึงสวยๆดึงสวยๆโอ้โหออกนอกระยะไม่ไร <coughs> แล้วก็ไปกลางครับ คือเรารวย
You think I'd be interested in something small like this?
เราชื่อรวย อุ้ยโดนโดนกูโดนกูโดนโอ้โห
ป้อมเลนกลาง
ต้องใช้ skill 2มันแม่นนะ อุ้ยมันมาในพุ่มเอา dark ไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราก็ต้องแปล dark แล้วเพื่อนงี้
Just a child?
ต่อได้ต่อต่อได้ต่อ
Have to say.
อันติ โอ้อันติยังไม่พอมาใช้เล่นเยอะเกิน
The Black Magic Genius!
มันเอา dark มันเอา dark ดูหน่อยดูหน่อยดูให้หน่อย <coughs> ป่วยครับช่วงนี้ป่วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
สวย <coughs> อย่างน้อยเราก็ได้ dark ว่ะมันได้มังกร โอ้ ตายรัวๆเลยว่ะถอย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  นี่มาฟินิกซ์นี่มาปินมันนี่
Black Magic's turn to ash!
โอ้แล้วไม่โดนด้วย กดยอมเฉยหุ้ย ทำเป็นเล่น สลับ ตูม let's go ผมเคยร้านแล้วแบบโอ้โหแม่งหัวร้อนเลยนะแบบข้างเลยอะแบบ อย่างนี้เลย
Taste Black Magic's flames.
ลาดเกิน อุ้ยแค่นี้แม่งห้าวอุ้ยเพื่อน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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทำไรอุ้ย carry carry แล้ว carry แล้ว skin ก็เท่เพื่อน สวย โยนผักแม่นชิบหายเลยโอเค skill สองก่อน
Of a genius.
โอ้ย ตูมสวยได้หมดได้หมด มันเป็นแผนครับมันเป็นแผนไม่อยากมองมันเป็นแผนนะบนนัวแล้วครับบนอุ้ย ดัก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  <coughs> ตูมโอ้เบาชิบหาย เกมตามก็งี้ครับเกมนำนี่โคตรแรง เนี่ยถ้าโดนเมื่อกี้ในแบบเกือบครึ่งหลอดอะ โคตรแรง ตัวอวย พูดอะไรก็พูด
โจมตี
โอ้ ulti ก็ยังไม่มาไม่ละสำคัญนะเนี่ย ulti ต้องใช้ดีๆนะ เอ้ยดึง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 ไม่ถึงเลยอะ อุ้ยเรา dark วะเนี่ยไม่เอาไม่เอา เรียบร้อยเพนด้ากูจะลงมาช่วยตาย อุ้ยกลาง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 
กำลังไปกำลังไป
อุ้ยแม่งกดยอมแพ้หาอะไรวะ สวย มาดิ อุ้ยมันมาจริงโอ้โห ก็เล่นดีทุกคนนะก็เล่นดีทุกคน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับ มันพลิกไม่ได้เพื่อนเอ้ยได้ดีได้ดีโอ้ยมันไม่เอามันไม่เอา หรือเอาฟินิกซ์อยู่ไหน อ๋อไม่เอาไม่เอาอุ้ยเพื่อนมาแล้วมาแล้ว ไม่ฟิกเอาเลยบอกโคตรควยเลยโคตรควยเลยอุ้ย เหี้ยฟิกเอาเลย แม่งบ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กดก่อนกดก่อนอุ้ยกูว่าแล้วมันดักกูว่าแล้วกูว่าแล้ว อุ๊บอุ้ยสวย เฮีย ดักเลยเพื่อนดักเลยดักเลย ulti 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 โอ้ไม่ได้กลับก่อน โอ้โหเมื่อกี้ดีนะกด skill 2ก่อนปักไม่เอาล้างสถานะมาด้วย ตัดเลือดให้เพื่อน
Think I'd be interested in something small like this?
ไหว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 
Dark Slayer has been defeated.
อุ้ย ไม่เงยมันเอา ต้องกันกลางด้วยวะ กันกลางดีกว่า อุ้ยเพื่อนถอยถอยถอย
Black magic's flames.
ชอบเล่นดักนะไอ้พวกนี้เนี่ยชอบเล่นดัก เปิดจุดก่อน ได้ไหมเนี่ย เชี่ยไหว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  สวย กำลังไปกำลังไป
Genius.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึง
Genius.
อุ้ยอีกนิดเดียว โอ้โหแม่งเจ็บด้วย นิดเดียวครับเมื่อกี้ แต่ไม่แหละเราตอดไว้ให้ย้อนปิด สวย
ฝากดูแลป้อมด้วย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตู้ม เจ็บไปเด้
Surging power.
เล่นบนเล่นบน
สัญญาณเน็ตเคลียร์ creep เลนมังกรที โจมตี
ชอบตึงว่ะ ไม่ใช่อะไรแพ้มาแล้วสีตาติด ไม่ใช่อะไร โอ้โห
ถอย
อุ่นเลยนี่หัวอุ่นเลยนี่
Think I'd be interested
ยีน่าวะยีน่าแม่งห้าววะแม่งห้าววะเอามันดี
See.
เอาเฮียแม่งเอ้ยถอยถอยถอย
ถอย
stamina ผมแนะนำมาให้เหลือหลอดแดงไว้เออ ไว้อะ เหลือ2อันอย่าให้หมด ไม่งั้นมันจะไม่ยินดีเลยโจมตี
พุ่มไม้ด้วย
แหน่มันเล่นดักว่ะ อุ้ยฟิกเลยไหมนี่
Lorian gave me his strength.
ไม่น่าวะ
The only one who can inherit his will is me.
สวยโดนเต็มเต็ม กินเต็มกินเต็มครับตอนนี้กินเต็ม iggy มันเอาสุด สวยเพื่อน โอ้ยกูฟิกมาทำไม เฮ้ยฉลามฉลาม เอากลางเร็วกลางเฮ้ยเอากลางดีกว่า
Look at me!
โอ้โห
Black magic genius!
โอ้ยบักบัก ไม่ให้กันให้วะไม่ไร โอ้ยฉลามมายัดแม่งกูตาย อุ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย เชื่อไม่ตาย ไม่ถนัดเลยเห็นไหมนี่มันเล่นไม่ถนัดครับ แต่ไม่เลยมาดีแล้วมาดีแล้ว ออกอันนี้เลย เพิ่มพลังเวท แล้ววิกูขายอะไรกูขายนี้ เพื่อ เดี๋ยวแพ้
The burning flame.
โอเคกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่งเอ้ยเล่นเอนโซเราไอ้ครับ เฮีย พวกนี้ปัญญาอ่อนครับ โอ้ยเจ็บหมด แต่บนว่ะเป็นห่วงบน ลากอีกลากอีกดึงดึงสวย เชี่ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันไม่ไหวมันเรียก dark เลย เอากลางก่อนให้กลางดันเข้า ดึง flicker สวยสวยแตก ยัดแม่ก็มาดิก็มาดิ เข้าเลยเพื่อนเข้าเลย จบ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 
รวมตัว
คีบคีบขอร้องคีบคีบคีบ
I'm just a child.
รวมกลางสวยถ้ามันมากูผลักถ้ามันมากูผลัก ให้มันมาให้มันมามาให้มันมาให้มันมาผลักสวยผลัก มันเกิดมันเกิด สวย ผลัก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  มันเป็นไปได้ไงวะไม่ไปได้ไงวะโอ้โหเห็นไหมเป็นตัวละครที่บั๊กเยอะใช่ไหมเอาบั๊กเอา แล้วกูได้ดาวไหมเนี่ยเอ้า